บรรลัย บรรลัยแล้ว ฝนตกแล้วพี่น้อง บรรลัย ดูของความมืดนะ <laughs> จักโมงแล้วนี่ โอ้ย 3 โมง 54 นาที ฝนตกพี่น้อง ฝนตก โอ้ย ไหวไหม โอ้ย ก่อนนะสา ฝนตกแฮงอีกต่างหาก ฟ้าฮ้องพร้อม เปียกคักปานหยัง รถไถน่ะ ท่อควันน่ะ ได้ปิดอยู่บ่น่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ว่าสิเมือแหละ หากสิเกี่ยวข้าวซอยเอื้อยก่อนจักไฮ่สองไฮ่ หนึ่ง สอง สาม มึงมาขับรถ มึงมาเป็นนางงามก็บ่ อ่ะ บางนั่นเพิ่นอยู่เทิงพุ้น แม่นหยัง เออ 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 จอดเซ่ พุ้นนะ <laughs> ดีดปึ้งเลย ไวไวไว ฝนสิมาละพู้น ทางนั้นก็สิมา ทางพี้ก็สิมา ก็สิบ่โมฆะซะบ่งานเฮามื้อแลงอีโหน ฝนตกบักแฮงอยู่ บ่ได้เสียใจว่ะ โหน คันฝนตกได้ไปกินหมูกระทะแน่นอน บ่ได้ไปดอกงานนะ ล่าสุดผมมีสองงาน งานวันเกิดอีก มันคือยิ้ม บักหรั่ง มึงไปไสมา ไปหิ้นบ่ อันนั้นเขาเกี่ยวมื้อเช้าอันนั้นน่ะ เด้ ข้าวอีเอื้อยนี่กะเหลือก็บ่หลายดอก จ้างมื้อเดียวก็แล้ว เขาไปเที่ยวงานมาแล้ว ให้จีโน่เมือก่อน เย้ จะเสร็จแล้ว เหลืออีกสี่กอง ฝนก็จะมาแล้วทุกคน แบกผ้ามาสั่นนะเด้อ ทางนั้นเด้อ แบกผ้ากันลงมาใส่เลยเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ เนาะ FC เพิ่นบอกว่าอยากเห็นภาพแบบนี้แหละ มันว่างก็ได้มาพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดบ่ว่างนี่ก็อยู่ไผอยู่มันนะเจ้าเอ้ย บ่ได้ซ่อยกันดอก เว้า เป็นหยังสิบ่แม่น บ่แม่
พ่อแล้วจะไปไส
ไปวันเกิด
ไปวันเกิดเขา เขาไปงาน
โอเค
ไปนำกัน เออ
เนี่ย
บ่ไปวันเกิด ไปงาน
งานวันเกิดเนาะ โอเค
ไปบุญ
สนุกนะ
ต้องไปหาชวนเอาเสี่ยวเท่านั้นแหละเจ้านะ
เสี่ยวหยังอีก
เอ้า คนบ่ลึงก็มาหาเรื่องกับเขาเท่านั้นติ
โอ้ย ชวนเสี่ยวลั่นปลานิว ปลาลั่นปลานิวพู้นแหละไป
โอ้ ปลาบ่น่ะ
ปลาแหละ
โอ้โห
เข้ามาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มาแล้ว มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
มาเฮิงบ่ได้นะ
วานนี่ มาวาน
มันหนักฮู้สลอแท้แหละ ไผมาไผไป เนาะแม่
เฮามากับอันจีโน่เด้
เห็นลั่นเลยฮ้องใส่ครับ
โอ้ย มื้อนั้นก็จอดรถเว้านำกัน
บ่ น่าเห็นพ่อก่อนเฮาติว่าน่ะ
วาน
บ่ได้ สมมุติบ่ได้ชวนไปบุญบ่
เจ้าก็ลืมบ่กับลั่น
โอ้
เอ้า อีทอนไล่เฮา
ถ้าไปเป็นจังซี่บัดนี้ฟ้าฮ้อง แม่สอนมาได้แม่
ปิดโทรศัพท์ก่อน บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง ยามแลงนี่งาม บรรยากาศงาม ปิดโทรศัพท์ก่อน
สองผัวเมียได้นะ เอา คือย่างมาบ่นำกันบัดนี้ เอา ผิดกันบัดนี้ เอา
ไอ้ล่างมาพี่ มาเกี่ยวพี่
แม่ ผัวคืออยู่พุ้น
มาเกี่ยวทางนี้พี่ ให้ไปเกี่ยวลัดหน้าลัดตากัน
เสียงอีแม่นะมันบ่เป็นตาย้าน
มันต้องเสียงลูกแม่
มันต้องเสียงลูกแม่เอ้ย โดย
จ้างเราก็บ่มา สบายดีป้าลุง ล่าง มาพี่ มาพี่
แม่ลงมาเกี่ยวนำลูกสาวพี่
มาเกี่ยวนำแม่ซ้อน
อันนี้มาเกี่ยวบ่พอได้เอาคนมานำเด้
จะเป็นสระแม่ซ้อน
ที่น้ามาเกี่ยวนาเรานะคะ โอ้ย ทิวเอ้ย จะเบิ่งหน้าตัวสองนิ้วแล้วก็มาไวๆแน่
เฮาเห็นจะมา เฮาก็ต้องเกี่ยวสระลงจักหน่อย
อีน้อยมันหน้าเรียวได้อีน้อย หน้ามันเริ่มเรียวแล้ว
มันจ่อย โอ้ย โอ้ยเนาะ
แกล้งเมีย ได้หยอกเมียหน่อยหนึ่งก็มีแฮง ผู้เมียก็มัก แม่เมียก็มักความรุนแรง แล้วเบิ่งขับรถมากกว่าสิพาเมียตายเลย
อ้าว สมมุติว่าจะมา
กูได้ยินเสียงมันขึ้นโนนน่ะ ป๊าดว่ะ
เกี่ยวมาเกี่ยวทางนะ
โอ้ย เอื้อย ผมเป็นรถเฮาน่ะ เขาแม่นจะสิขับที่ มันลงมั่วแบบไม่ซ้อนมั่วคน
ถ้าว่าลาวละเลย อันนั้นนี่
อ่ะ จับก่อน จัก 3 นาทีแล้วก็จบคลิปโลด น้องฝากเบิ่งฝากชมเลยเด้อพี่น้อง สิลงเกี่ยวข้าวก่อน บ่ใส่ได้บัดนี้ เพราะมันบ่ได้ฮ้อน
หามุมใดคะ ทางนี้บ่ หรือว่าทางพุ้น
แล้วแต่มึงโลด
มุมนี้ก็งามได้ แม่ข่อยไปใส่เลย แม่ แม่เอ้ย แม่ อีแม่ไปเฮ็ดหยังอีบ่าวธิดาหนู แม่ดับเครื่อง
แม่มอดโทรศัพท์
โอ้ย แม่ดับเครื่องว่าซั่น
แม่ย่างเข้าไปมอดโทรศัพท์
ไว้แม่เอ้ย พามอดแม่ สิมอดเฮ็ดหยังเด้
ยังเราเหี่ยวจ้ะ
เออ ทางนั้นแล้วนี่
สงสัยว่าต้องน้องก็เหี่ยว
มาพ่อแม่มาเข้าสากนี่
ผู้ใดซองเพิ่นถีบเหียก็ไล่อยู่
แล้วเขาถีบบ่จัก
มีเลขมันอยู่วัน
บ่เป็นหยังดอกแม่ มันอยู่เถียงผม
อ้วนจับไก่อ้วนนี่ ได้ละไก่นะ
นี่เอามาเกี่ยวปลาดาพี่น้อง
แม่น เกี่ยวปลาดาบ เกี่ยวมัด
สบายดีป่าลุง
แม่ก็ถามลูกสาวก็ลูกสาวหลานนั่น เห็นแม่มีผัวอีร้อยก็เป็นแบบนี้ มีผัวบ่รู้
ไอ้ซ้อนเราอยากได้เมีย
I want money เท่านั้น
I want money อีแม่ฮู้จักอยู่ I want money คือหยังแม่
โน แม่โน
เราอยากได้เมีย
I want money
เท่านั้น
เราอยากได้เมีย
I want money very much แม่
เข้าใจอยู่คำว่าเราอยากได้เมีย
มีผัวก็มีความสุขแน่นอนบ่ได้เจ็บ นอนบ่ได้จม บ่
โอ้ย ตายว่าซั่น
โอ้ย ผมไปจะเอาดอก
แม่เอ้ย ลูกบ่มักให้ผัวชมลูกเพิ่น
อ้าว
ไปหาเสียไอ้โซนนี่
อ้าว ทางใดปะเนี่ย อ้าว
โอ้ย อันนั้นคืออันเสียงยาพอตีกลองแรงพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังเสียงอื่นไกล
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนพี่น้อง เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อน หันหลังใส่บ่ได้ย้าน <laughs> ป๊าด พูนเฮาไปดำมงกึกค่ะ
มันก็สิวนไปบ้านน้องหอยปังคือเก่านั่นแหละ
บ้านน้องหอยปัง คุณอา บ้านนาดูซั่นนี่
สามมื้อละพี่นางเอ้ย ฝนตกทางบ้านหอยปังน่ะ แฮงอีกต่างหากได้ ข้าวเขาอามินจ้าละแสด น้ำเปดเปด ความแฮงของมันนะ
ยังบ่ได้ขึ้นอยู่บ่าว
นี่ข้าวคาน้ำเลย
เสื้อผ้ามันหื้อเบิดแล้ว มันแห้งแล้วได้ไป ไปหื้อไหม
ไป ไปหื้อเสื้อผ้า
จะไปหื้อนะ
บ่ มันสินุ่งไปบุญนำเจ้าอยู่แล้ว บ่ได้ไป
เออ มันแห้งสิ
จะสิได้ไปหรือบ่ เดี๋ยวฟังเบิ่ง
ไป ไป
เอ้ย ไป ไปตี้เฮือนบ่าวไก่ เขาบ่ได้ไปก็ได้
ไปเนาะอ้วนเนาะ
เอาฝนตกก็บ่ได้ไป
ไปเฮา
ไปเฮา
ไปตี้เฮือนบ่าวไก่แทน
ไปเฮา ไป
ว่าไปตี้เฮือนบ่าวไก่มันได้สิได้ผู้ชายซะนะ ฮะ
งานวันเกิดอะบ่ค่อยมีผู้ชาย มีแต่บ้านนาโมงกับบ้านนากา
นั่นแหละยังว่าอยู่ มันสิได้ผู้ชายซะ
โอ้ย คันเอิ้นเพิ่นก็เอาไปดอกคนนะ
ใกล้ดอก เจ้าปู่แถวนี้นะ เจ้าถิ่นเจ้าทานแถวนี้นะ เพิ่นบ่ให้มาใกล้ได้ เอิ้นเพิ่น เพิ่นก็พาไปเลยดอก
แล้วจะเอิ้นแล้วแล้ว
มีแต่เอิ้นไปฆ่านำลูกสาว มีแต่เอิ้นแล้วไปฆ่าลูกสาวยังกระฝืด
บ่แม่นดอก มันฆ่าหยังเอื้อยเฮาว่า เอื้อยชาวบ้าน
แล้วเอิ้นแล้วแก้แล้ว
พี่น้องป้องปาย
แก้แล้วก็ได้มาเลยเด้ แก้แล้ว
ค่ะ
บ่เอา แก้แล้วก็มาเลยเด้ ให้จ้างเกี่ยวข้าวเลยเด้ บ่ได้บ่
โอ้โห
เพิ่นว่าก็แก้อยู่
นี่ค่ะพี่น้อง เอิ้นแล้ว เอิ้น อันนี้อรอได้คุณแม่หนูนะ
เอิ้นอันนี้ได้ เพิ่นจักคิดอันนี้เลยนั่นนี่นะ ขนาดรถ
4 นาทีแล้วคุณอาพอไหม
มันยังตายก็หล่อรถนั่น
ตายอีหลีแล้ว เบิดแล้วนะ มาคู่ปีก็ได้โยะย่างมาคู่ปี
เอา
เห็นแล้วมันจะคือสัตว์
เนี่ยมันจะออกมาเขาก็ได้มาแปลง เอารถมาแก่เอาเมือ
เฟืองนี่สิอัดไว้บ่หรือว่าแนวใด
บ่มีเงินอัด
เฮ็ดคอกไว้บ่
มีแต่เฮ็ดคอกไว้อย่างเดียว
พี่น้องป้องปายฝนมาแล้วจ้า
นี่คือบรรยากาศยามมื้อแลง
มันมาแล้ว
มาแล้ว
กำลังจะตกลงเลย
ก็นั่นน่ะลงเรียบร้อย
ลงแล้วบ่ได้เลย
ลงออนผิด อันนี้ก็ลงเรียบร้อย
แต่บ่แม่นในนี้ บ่ใช่ ตกรถทางอื่น
บ้านอาจารย์ก็ตกเข่งๆ ใช่
จ้าง สบายดีพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้อง
ค่ะ แล้วเกี่ยวข้าวกันพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ